สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะ ไป อ่ะหนูเลือกเอาเลยจ้า หนูเลือกเอาเลยจ้า หนูจะเอาแบบไหนคะ หนูเอาแบบไหนก็ได้ค่ะ เลือกเลยจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ ช่างมาถึง กับข้าวมาให้ ฮะ เอากับข้าวมาให้ลุงช่าง เอาข้าวมาให้ลุงช่าง ลุง กินข้าว ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวช็อกช็อก
เอ๊ะวันนี้เวรใครเฝ้าโดมเนาะ
เวนค่อย
เดี๋ยว
ค่อยให้มิว ค่อยให้มิวมาเฝ้าแทน
เอาย่าย่า
ค่อยไปมาแล้วเมื่อลูกค่อยว่าไปคราวเดียวแล้วก็มา ก็คราวเดียวอีหลี
คราวเดียวอะไรบ่ายสองแล้ว
ไปมื้อเที่ยงสองชั่วโมงนึง
ย่าได้อะไรมาฝากลุงช่างคะหลังจากที่
คราวเดียวเด้อนะ
อันนี้ป้าทำกับข้าว
กลับมา
บ่อยครั้งนะบ่อยครั้งนะ
ลงมากินข้าวก่อนนะคือพูด
ไอ้มิวไม่ได้เฝ้าใครนะมิวดูโทรศัพท์อย่างเดียว
มีมีต้มอะไรคะมีต้มอะไร
แกงปลาข้อ
โอ้ใครทำใครทำคะ
ป้าแตนค่ะ
โอ้
รอบที่สองนะไอ้แกงปลาข้อ
ย
<laughs> แกงปลาอะไรจะแกงปลาช่อน
รวมตัวกันแล้วนะคะทีมงานรวมตัวกันแล้วนะคะ
แกงปลาข้อ อืมเราให้แลนด์วะ
คอยว่าอยู่ ลุง
ฝีมือป้าแตน
อีแอนโทรมาเฮ้ยลุงโทรมาแล้วบ่มืด <laughs> เพราะว่าอยู่ คอยว่าเจ้ายังไม่ทันมาแต่ว่านอน
เตรียมงาน เตรียมลุยงานกับลุงช่างต่อเลย
นี่เด้อเรามากินเด้อข่าวเด้อ
กินนะสองอาทิตย์แล้วนะ
โอ้ยข้อกันมาอยู่จนข้ามบุรบันนี้นาน อาทิตย์ก่อนเข้าไปเพื่อเลยวะ
เปลี่ยนเศรษฐกิจนะ
ไอ้เหมียวบอกว่าอาสาจะอยู่ให้
อาสาอะไร เอฟ ซี มามีนั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลย
แม่นบ่ โอ้ อืม
ผู้ใดแอนแอนเกี่ยวยังไงแอนที่เจ้าไปตลาด
มันโทรมาคอยแล้วว่าเจ้าโทรไปน้ำคอยฝนบ่มเม่นโดมเม่นโดมคอย คอยยันเจ้าหาย คอยยันเจ้าหาย
เอ้ยเวียนโดมมากกว่ากระถามไม่ถามพี่แอนนะถามพี่แอน
เสียงเสียงโทรศัพท์ดังแล้วลูกโทรมาแล้วเฮ้ย
ถามพี่แอนดูดิเขาถามว่าวันนี้ใครอยู่เวรโดมย่าที่เอาแล้วแกไปไหน
ไปกับป้า
แกไปถ่ายคลิปเหมือนกันโอ้เจ้า
ไปกับป้าไม่ได้ไปถ่ายคลิปก็ไปซื้อของ ก็ถ่ายคลิป ไปซื้อรองเท้าให้น้ำมนต์ น้ำมนต์จะไปโรงเรียนแล้ว
ปัดตัดตัวเลย
อ่ะ
ไอ้ปัดตัดตัวเลย
ตัวข้ามวันที่ยี่ห้า
ฮะ
วันที่ยี่ห้าข้ามดัง
ทำตัวนี้ป่ะ
สองข้ามข้ามดังเอาไหมตัวตั้ง
เอาก็มาได้เสื่อมตัวนี้สิ
บอกไอ้ข้ามนั้นมันโยกแล้วมันโยกไปนี่ ไอ้ทั้งนี้มันโยกแล้วมันโยกไปข้างหลังนั่นน่ะ
ตัวนี้ข้ามพี่
เออ
ข้ามนะพี่ไปเขาทักเล็กกูดิ เอายังละทักเล็กเอ็น สองใส่นี่อยู่ อีกคำได้อีก เอายังละทักเล็กสองยิงสลายไอ้ที่แข็ง
ว่าข้ามข้ามไปตรงด่างมันไหมตัวนี้
ซื้อลุงเสือไม่ได้มา
เพราะข้ามร้านเนี่ยมันก็จะโยกไปที่เก่านะ
ลุงเสือไป เอ่อที่ นาข้าวนะที่วังเยี่ยมเนาะเพราะว่า เตรียมที่จะดำนา ตอนนี้ก็
ทำสองข้างบ่
เริ่มดำนา
ไอ้คำสองข้างบ่
เนี่ย มันก็ข้ามทุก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 เสาอ่ะ
พากลับมาก็ซื้อขนมซื้อนม
เออเสาหน้าเป็นตะคำอยู่เพราะว่า
เพราะว่ามันจะได้ประคองซอยกัน
ฝากทีมงาน
เพราะว่าเสาหน้ามันมันมันกว้างมันต้องคำซอยอยู่แล้วเสาหน้า
ก็ขอบคุณป้าแตนนะคะ มีความห่วงใย
ตัวคุณก็ต้องได้เฮ็ดห้องน้ำผู้ชายนะมันมีเหล็กต้องเพิ่มเหล็กใส่เข้าไป นะมัน ถึงเวลาต้องเฮ็ดแหละ ไปตลาดละซื้อหยังมาปั่นกินนั่น
ก็จะไปตลาด
ซื้อเครื่องดื่ม
เอ บี ซี
ซื้อเครื่องดื่มมาให้ทีมช่าง
อืม
เป็นน้ำแดง เอ็มร้อยแล้วก็เพลออีละมืด
มีบ่เอ็มร้อยเขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อย
ขนม
บ่มี
เพลอใส่เท่าเอาเพอจ้ะ
เขาผลิตแต่เหิงเอ็มร้อยเขาเขาผลิตตอนใดเอ็มร้อยเจ้าน่ะ
เออ ไปเอาแต่กระเทยย่านมา
กระเทยย่าง
กระเทยย่าน
กระเทยย่านเพลอกระเทยย่าน
กระทิงแดงกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง
บ่โอ้กระทิงแดง
ลูกจักอยู่เนาะเจ้าเนาะ
เอามันว่ากระเทยย่านยี่ห้อผัวกระเทย
เพื่อญาติกระทิงแดงก็ลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อ
กระเทยเขาไม่กินเนาะเออ
ข้อยก็บ่รู้จัก ข้อยบ่รู้จัก
เขากลัวเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไง
อ๋อกระเทยย่านกระเทยย่านตั้งแต่ ตั้งแต่ซื้อกระเทยย่านกระเทยย่านเอ๊ะผัวมันไม่กินบ่มืด <laughs> เขาไม่กินบ่มืด ว่ากระเทยย่านกระเทยย่าน
เขากลัวว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไง
โอ้ข้อยละเข้าใจว่าเขาไม่กินอ๋อเข้าใจแล้ว
ไปนางเนาะไปนางเนาะ อยากห้าเพิ่น
ยังไม่เข้าใจอีก
เข้าใจแล้ว
ย่าทำงี้
ฮะ
โอ้ดาดาตื่นนอนแล้วตาบวมมาเลย
<laughs>
ยังไม่ได้นอนเลยลุงไปกิน
บ่
ดาดา
ข้าว
อ่า
เออ เอ้ยกำลังรุ่นกับพี่แอนกำลังคุยกับพี่แอนเฮ้ยเราไม่ได้ไปกินยาหรอกเราตาตาไปกินข้าวแล้วนอนเงี้ย
อ่า
ไปกินข้าว
ก็ธรรมดาล่ะสว
เรากินข้าวแล้วก็
ลุงช่าง
เส
ลุง
ให้
ลอตกแล้ว
ช่างถา
นอนแน
แล้วก็รับ
มหา
่
ลุงช่างถามหาว่า ดาดาไปไหน
กำลังมาสินอนกินข้าวอิ่มกำลังมาสินอนเสียงป๊อกป๊อกป๊อกกันเลยโอ้ลุงทำงานเลย
แม่นบ่เขาเอิ้นตั้งแต่เขามาขึ้นนั่งร้านซอยผมก็ขึ้นผู้เดียวน่ะ
เออ
อ่าขึ้นผู้เดียวบ่นี่
ไม่ได้ยิน
เออขึ้นเองผู้เดียวเลย
โอ้เก่งแท้เนาะ
บ่ได้ง้อไปเลย
บ่โอ้ โอ
ยกให้เล้ยผู้ชาย
โอ
เดี๋ยว
ตัวจริง
้เก่ง
ย่าไปดูในคลิปมโนคลิปแรก
เออ
ก็ขึ้นผู้เดียวเลยเขาไม่ได้ง้อไปเลย
อ่ะขอบคุณเอฟซี นะคะฝากติดตาม
ไปตาม
อืม
ชมช่อง
มาหุ้งกินว่าสิรับได้ยินเสียงป๊อก
มโนชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ตามมุงกินบ่
ป๊อกป๊อกโอ้จ้า
อืม
โอ้มีหมูหุ่งอยู่บ่ยามอีกก็ได้
โอ้ยหลายแค่ไหนดกแค่ไหนลุง
หลังเงินมันตั้ง
ฮะ
หลังเฮือนลุงพันธุ์
ดกคักว่าแม่นหลังเฮือนนั่น
หลังเฮือนลุงพันบอก
หลังเฮือนลุงพันธุ์ก็บ่มี
หลังเฮือนลุงพันหลังเฮือนนั่นเสือน่ะค่ะคอยปลูกไว้น่ะก็เต็มต้นอยู่ดกคัก
ดูดูบ่
ดกคัก
ดูคักกินน้ำกับท่าน
กินน้ำกับท่าน
อืม
เจ้าก็กินเนาะยาที่ไม่ได้สนใจเลย
สามต้น
มัน มันมันไม่มีแดด เออมันมันครึ้ม มันครึ้มท้องฟ้ามันก็เลยไม่ขึ้นกล้อง มันก็จะมืดไป ดูสลัวสลัว
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากคลิป จบที่เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์